สวัสดีปีใหม่ชาวราศีพฤษภทุกท่านนะครับผมหมอโยจากช่องดูดวงกับหมอโยวันนี้ผมมาทำนายดวงชะตาประจำสัปดาห์ที่ 4-10 มกราคม พ.ศ. 2564 ในช่วงสัปดาห์นี้ชาวราศีพฤษภจะเจอกับอะไรบ้างจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาจับไพ่ดูกันเลยนะครับโดยไพ่ใบแรกที่ผมจับได้สำหรับชาวราศีพฤษภก็คือไพ่เดอะซันนะครับถือว่าเป็นไพ่ที่ดีมากๆใบหนึ่งในตำแหน่งในเรื่องของหน้าที่การงานนะครับในเรื่องหน้าที่การงานชาวราศีพฤษภในสัปดาห์นี้ท่านจะประสบความสำเร็จในทุกๆสิ่งทุกๆอย่างนะครับที่ท่านตั้งใจอยากจะทำท่านจะมีโปรเจกต์ใหม่เข้ามามีโครงการใหม่เข้ามามีคนติดต่อนำเสนองานให้กับท่านนะครับรวมทั้งคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจนะครับธุรกิจของท่านจะได้รับโอกาสจากลูกค้านะครับได้รับโอกาสใหม่ๆนะครับทำให้ธุรกิจของท่านได้แสดงความสามารถได้เติบโตก้าวหน้าอย่างเต็มที่ดังนั้นสัปดาห์นี้ถือว่าเป็นสัปดาห์ที่ดีในเรื่องหน้าที่การงานของชาวราศีพฤษภเป็นอย่างยิ่งนะครับผมดังนั้นสิ่งที่ท่านอยากจะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับไม่ว่าจะเป็นธุรกิจส่วนตัวไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหน้าที่การงานสิ่งที่ท่านอยากทำงานอดิเรกนะครับครอบคลุมไปถึงเรื่องของงานอดิเรกด้วยท่านสามารถทำในสัปดาห์นี้ได้เลยนะครับผมนอกจากนี้นะครับในเรื่องของการเงินนะครับก็คือไพ่ใบต่อมาท่านได้ไพ่3ดาบดูแล้วไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นะครับแต่3ดาบใบนี้อาจจะหมายถึงในเรื่องของการใช้จ่ายเงินในช่วงที่ผ่านมาค่อนข้างมีปัญหามีรายจ่ายไหลออกไปค่อนข้างมากดังนั้นในเรื่องของการเงินในช่วงสัปดาห์นี้ชาวราศีพฤษภจะต้องประหยัดมัธยัสถ์ควบคุมดูแลในเรื่องของการเงินให้ดีนอกจากนี้ในเรื่องของการเล่นหวยเล่นหุ้นการซื้อหวยซื้อหุ้นในช่วงสัปดาห์นี้งดเว้นไปก่อนแทบจะไม่มีโอกาสถูกเลยก็ว่าได้นอกจากนี้แม้ท่านจะอยากได้สิ่งของที่ท่านต้องการนะครับในช่วงนี้เงินก็ไม่พอที่ท่านจะเอาไปซื้อก็เก็บเงินเก็บทองรอช่วงเวลาที่ดีไปก่อนนะฮะโอเคต่อมาครับในเรื่องของความรักกันบ้างความรักของชาวราศีพฤษภในสัปดาห์นี้ท่านได้ The Lover หมายความว่าอะไรหมายความคนที่มีคู่แล้วนะครับผมคนที่มีคู่แล้วแต่ยังไม่ได้จัดงานแต่งงานยังไม่ได้ตกลงปรงใจใช้ชีวิตคู่อยู่ร่วมกันอย่างถาวรนะครับยังไม่ได้พูดคุยเกี่ยวเรื่องของการจดทะเบียนในช่วงสัปดาห์นี้นะครับจะมีการพูดคุยถึงสิ่งนี้เกิดขึ้นนะครับส่วนคนที่แต่งงานไปเรียบร้อยแล้วความรักราบรื่นดีไม่มีปัญหาติดขัดอะไรหรือมีปัญหาให้ต้องทะเลาะเบาะแว้งอะไรนะครับถือว่าโอเคมากๆแต่สำหรับคนโสดนะครับสำหรับคนโสดถือว่ามีเรื่องที่ดีมากๆอย่างหนึ่งก็คือท่านมีโอกาสจะได้เจอคนที่ใช่นะครับนอกจากจะเจอคนที่ใช่แล้วนะครับจะเข้าไปขอเบอร์จะเข้าไปทำความรู้จักจะเข้าขอสานต่อความรู้สึกความสัมพันธ์ในเรื่องของความรักนะครับมีโอกาสประสบความสำเร็จด้วยนะครับผมเพราะว่าในสัปดาห์นี้ไพ่ใบแรกนำของท่านคือ The Sun นะครับก็คือใบนี้ไม่ว่าท่านคิดเรื่องของการงานการเงินความรักอะไรต่างๆล้วนแล้วแต่จะประสบความสำเร็จด้วยดีนะครับต่อมาไพ่ของปัญหาครับไพ่ของปัญหาชาวราศีพฤษภในสัปดาห์นี้ได้ The Magician นะครับ The Magician ในสัปดาห์นี้นะครับไม่ได้เป็นปัญหาอะไรแต่สิ่งที่ไพ่ยิปซีกำลังบอกกับท่านก็คือนะครับในสัปดาห์นี้หากท่านมีปัญหาติดขัดอะไรใดๆก็ตามแล้ว มีคนเข้ามาให้คำแนะนำนะครับไม่ว่าจะเป็นเพื่อนไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องคนในครอบครัวอาจจะให้คำแนะนำกับท่านอาจจะชี้ทางสว่างแก่ท่านในการแก้ไขปัญหานั้นนะครับหรืออยู่ดีๆก็มีคนเข้ามาพูดคุยว่าในสิ่งที่ตัวท่านนะครับอาจจะมีปัญหาอะไรแล้วก็ต้องควรจะทำอย่างนั้นอย่างนี้นะครับก็สามารถทำได้นะครับผมในช่วงสัปดาห์นี้ถือว่าเป็นช่วงสัปดาห์ที่เรียกว่าเทพดลใจนะครับเทพดลใจชี้ทางสว่างชี้ทางแก้ไขปัญหาชีวิตให้กับท่านนั่นเองต่อมาครับผมไพ่ใบสุดท้ายนะครับ ท่านได้ไพ่7เหรียญนะครับท่านได้ไพ่7เหรียญหมายความว่าในช่วงสัปดาห์นี้นะครับเป็นช่วงสัปดาห์ที่เหมาะอย่างยิ่งในเรื่องของการเริ่มต้นลงทุนสิ่งต่างๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการลงทุนธุรกิจส่วนตัวลงทุนเรื่องของการเกษตรการค้าขายนะครับงานอดิเรกอะไรก็แล้วแต่นะครับช่วงสัปดาห์นี้ช่วงต้นปีนี้เป็นช่วงเวลาที่เหมาะอย่างยิ่งสำหรับชาวราศีพฤษภนะครับผมยิ่งประกอบกับไพ่ใบนี้ได้เดอะซันนะครับผมไพ่ในเรื่องของความรักครอบครัวก็ล้วนหนุนนำด้วยดีดังนั้นในสัปดาห์นี้ท่านอย่าพลาดโอกาสทองของท่านนะครับไม่ว่าท่านอยากจะทำอะไรก็ตามทำได้เลยในช่วงสัปดาห์นี้แล้วต่อไปในวันข้างหน้ามันจะประสบความสำเร็จอย่างที่ท่านต้องการอย่างแน่นอนนะครับผมและทั้งหมดนี้ก็คือภาพรวมดวงชะตาของชาวราศีพฤษภในช่วงสัปดาห์นี้หากท่านชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กันคนละ1ครั้งจะขอบพระคุณมากๆครับผมแล้วพบกันในช่วงสัปดาห์หน้านะครับผมสวัสดีครับ